กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอูรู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 อีกเช่นเคยนะครับผม เป็นไง เป็นไง เจอคาถา เจอคาถา ก่อนจะนอนคือเราต้องทาแป้งก่อนไว้เพื่อนๆกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอูรูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาฝอยเหมือนเดิมเพื่อนๆ ผมจะมาฝอยเรื่องการสัมภาษณ์งานกับคนญี่ปุ่น หรือว่าเทคนิคการสอบงานนะครับผม ไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนคือใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกย้อนกลับไปนะ ผมจะขึ้นเป็นตัว i ไว้เป็นตุ่มตัว i ไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดคลิกเข้าไปดู EP แรกจะได้ดู EP นี้เข้าใจมากขึ้นอ่ะมาต่อกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่สอบสมัครงาน เพราะผมรู้ใช่ไหมว่าผมจะได้ไปสอบงานนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีเพื่อนที่สัมภาษณ์งานติดแล้วนะแล้วผมเว้ยก็มันก็เขาจะเรียกว่าหัวดีไหมหรือว่าแกมโกงหรือเปล่าผมก็เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วก็ไปถามมันว่าคนญี่ปุ่นถามอะไรมันถามมันก็พูดมาผมก็เขียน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 ลงกระดาษ แล้วผมก็กลับมาท่อง แล้วผมก็แบบเอามาบ้านเพราะว่าเราต้องจริงจังไงเพราะว่าครั้งที่แล้วคือเราสอบเกาหลีคือเราทำเล่นเกินไปไงครั้งนี้ผมเลยจริงจังเอามาจดเลยว่ามันถามอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็เราหาข้อมูลบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์นะคือเราต้องเขียนจดใส่ไว้ในกระดาษเลยนะคือหน้าหนึ่งอ่ะคือผมเขียนจดไว้เลยหน้าหนึ่งแบบเปิดออกมาฟุบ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 ยาวเป็นแผ่นนี้เลย ผมก็จะมีกระดาษที่ผมถามเพื่อน แล้วก็ผม make คำถามขึ้นมาเองนั่นแหละว่าคนญี่ปุ่นจะถามเราแบบไหนแล้วเราต้องตอบแบบไหน ผมก็จะประมาณอะไรประมาณนี้ก็คือเช่น คุณชอบอะไรที่สุดในญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ ผมก็จะตอบผมชอบ AV ครับ อาหารอะไรที่คุณชอบในญี่ปุ่นเหรออ๋อผมชอบซูชิครับเออไม่เคยกินหรอกชูชิอะไร มันจะเป็นอะไรประมาณนี้คือซ้อมแบบนี้นะคุยคนเดียวเหมือนคนบ้านะคือแบบหนึ่งวันแล้วก็ให้เพื่อนแบบถามให้หนึ่งวัน พอถึงที่สัมภาษณ์เปิดประตูปั๊บขึ้นมา เดินลงมา มองดูครับ53 คนครับ โอ้โห รออยู่ปุ๊บคือ 53 คนนี่คือต้องบอกเลยนะครับ ว่าการไปต่างประเทศนี่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะ ถึง 35 ปี ถึงจะสามารถไปได้ ประมาณนี้ก็เท่ากับจบม.6 ก็ไปได้นะเขาเอาวุธแค่ม.3 ขึ้นนะครับ ไปต่างประเทศ และทีนี้เว้ยคนปกติทั่วไปนะครับ ลงรถมาแล้วเขาจะสัมภาษณ์งานนะครับผมเขาก็ต้องอาบน้ำทำให้ร่างกายเราสดชื่น สดชื่น สดชื่น เอาเป็นกระปี้กระเป๋าแล้วกันทำให้ร่างกายเรากระปี้กระเป๋า คนอื่นก็จะทำแบบนั้นกันใช่ไหมแต่ผมครับ แต่ผมไม่ทำครับ เพราะว่าผมนี่คือมีเคสส่วนตัวก็คือจะไม่อาบน้ำตอนเช้านะครับ เวลาจะสัมภาษณ์งานหรือว่าสอบอะไรผมจะไม่อาบน้ำตอนเช้านะครับ แล้วก็ไม่แปรงฟัน ฟันไม่แปรงเลย เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนขูดดวงเราไปขูดดวง ผมคิดแค่นี้ผมคิดคนเดียวเว้ยอันที่จริงก็คือขี้เกียจครับวันนั้นล้างแค่หน้าล้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ก็รื้อกระเป๋าออกปั๊บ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 จับชุดขึ้นมา โอ้โห ชุดก็เอามาก็เป็นชุดเดิมอีกวันตอนนั้นรู้สึกแบบที่จริงเราต้องใส่ชุดให้มันดูดีนะ แต่วันนั้นคือผมหยิบชุดผิดครับ ไม่อาบน้ำก็จริง ไม่แปรงฟันก็จริง เพราะว่าผมซกมกไง แต่เสื้อผ้าผมใส่ต้องซักตลอดไงครับแล้วทีนี้เหมือนแกล้งตัวเองเลยวะรู้สึกเหมือนเป็นคนที่แบบไม่น่าคบแล้วตอนนี้ หยิบเสื้อขึ้นมา โอ้โห เสื้อนี่เป็นสีเทานะ แต่คอเสื้อนะ คอเสื้อเป็นสีทอง เพราะเหงื่อเพราะคราบขี้ไคลเลยมันติด <laughs> จริงๆแล้วทีนี้พอใส่เสื้อใส่อะไรเสร็จผมก็เดินมารวมกลุ่มกันกับคน53คนนี่แหละแล้วก็เขาก็จะมาแจกป้ายชื่อว่าคนนี้ป้ายชื่อป้ายชื่อป้ายชื่อนะแล้วก็หมายเลขเท่าไหร่หมายเลขเท่าไหร่ตอนนั้นผมได้ลำดับที่6ใน53คนครับเป็นลำดับที่6แล้วเขาก็จะมารอให้นายจ้างมานายจ้างบอกว่าจะมา2โมงครับโอ้โหผมก็โอ้โหตื่นเต้นจังเลยจะได้เจอคนญี่ปุ่นครั้งแรกเนาะมันก็ครั้งแรกของคนมันก็คือแบบเราตื่นเต้นนะแล้วทีนี้ ก็รอมา 2 โมงครึ่งแล้วเราสงสัยรถคงจะติดเนาะ2 โมงครึ่งแล้ว2 โมงครึ่งแล้วนะ3 โมง3 โมงประมาณ10 นาทีมั้งวันนั้นผมจำได้3 โมง 10 นาทีได้เลยจะขี่รถตู้มาขี่ขึ้นมาปุ๊บลงจากรถเดินเข้าห้องโอ้โหยังไม่ทันได้ทักทายอะไรเดินเข้าห้องแล้วแล้วเขาก็มาเรียกเข้าไปตอนนั้นเขาสอบผมครั้งแรกเขาสอบพร้อมกัน7คนเลยนะครับเข้าไปสัมภาษณ์ครั้งเดียว7คนนะผมก็เข้าไปพอเปิดประตูเข้าไปมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเหมือนห้องประชุมนะครับก้าวแรกที่เหยียบในพื้นห้องนั้นรู้สึกเหมือนเรากำลังเข้าสู่สนามรบครับ เรากำลังถือดาบฟาดฟันแย่งงานกันแบบแล้วทีนี้พอเข้าไปยืนปุ๊บมีโต๊ะเรียงอยู่7อันมันก็มีครบทุกคนแต่ไม่ให้นั่งนะผมก็งงไม่ให้นั่งแกก็บอกให้แนะนำตัวเพื่อเป็นการผ่อนคลายไม่ให้แบบเราแบบเครียดจนเกินไปเนาะแกก็ถามเลยคำถามแรกเป็นคำถามเบเบนะครับผมที่ทุกคนต้องเจอนะครับเบนี่ไม่ใช่ basic นะครับเบคอนครับ แถม คำถามทำไมต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่นคือมันเป็นคำถามที่ฟังดูง่ายแต่การตอบผมว่ามันตอบยากนะคนแรกมันตอบเลยมันเหมือนมันตอบแบบไม่คิดผมจะไปหาประสบการณ์ครับโดนด่านะครับผมคนญี่ปุ่นด่านะครับเพราะว่ามันมีคนญี่ปุ่นที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องโดนคนญี่ปุ่นคนนั้นด่านะครับว่าอยู่ที่ไทยทำงานไม่ได้ประสบการณ์เหรอโอ้ผมก็เลยโอ้โหกูมาสัมภาษณ์หรือว่ากูมาโดนเขาด่านะก็มันก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์มาทีละคนจนมาถึงทีของผมผมก็ได้ความที่ไปถามเพื่อนมาแล้วล่ะเราก็จดทำการบ้านมาอย่างดีเราก็ตอบไปเลยว่าผมมาเพื่อศึกษาวัฒนธรรมของญี่ปุ่นและเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับนี่คือแบบการตอบของผมที่เรามีไว้แล้วที่เราถามเพื่อนไว้แล้วก่อนหน้านี้คือเรานี่แบบมันแกมกวงจริงแล้วก็ไปคำถามที่2เว้ยคำถามที่2คือผมไม่เคยคิดว่ามันจะมาอยู่ในการสัมภาษณ์งานนะมันคนญี่ปุ่นถามมาเลยว่าตั้งแต่เรียนมาเคยมาโรงเรียนสายไหมถ้าเราตอบว่าไม่เคยมาสายมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนแล้วเชื่อไหมว่าทุกคนอ่ะ6คนนะมันสอบสัมภาษณ์กัน7คนใช่ไหม6คนนะบอกว่ามาสายไอ้คนดีผมจะเรียกมันว่าไอ้คนดีด้วยกันไอ้คนดีมันก็สัมภาษณ์มันอยู่ข้างๆผมมันบอกว่ามันไม่เคยมาสายเลยสักครั้งโรงเรียนซึ่งตอนนั้นผมในหัวผมนี่ต่อต้านขึ้นมาเลยรถมึงไม่เคยพังหรือเปล่ามึงขี่มาอย่างนี้ รถมึงน้ำมันหมดไม่เคยรถยางรั่วไม่เคยเหรอฝนตกมึงขี่แล้วมึงต้องมาช้าอยู่แล้วฝนตกป๊าดมึงแบบ มึงเก่งมากเลยนะมึงแบบซิกเกเดลเบบีมากเลยนะคือโตมามึงคือมีความรับผิดชอบสูงมากมึงสามารถเป็นผู้นำประเทศได้เลยนะว่ามีความรับผิดชอบสูงมากนะ
คุณไม่ไว้ใจผมเลยเหรอ
แล้วไอ้ล่ามคนไทยมันก็ถามเลยว่ามันทำหน้าตาแบบนี้เลยนะจริงเหรอไม่เคยเหรอแล้วไอ้คนไทยก็เลยว่าครับผมก็โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งตอแหลหรือเปล่าวะและทีนี้มันก็บอกคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นนี่คือจะบอกก่อนเลยนะคือเขาจะทำอะไรเขาจะมี acting แบบที่แบบใหญ่มากนะคนญี่ปุ่นนะสมมติว่าคุณเคยดูหนัง AV ไหมหยิบ ใช่ไหมเวลากินราเมงแบบนี้กินราเมงมันจะกินแบบ จะมีเสียงนะแบบ ซูดแบบมีเสียงแล้วก็ซดน้ำมันไม่ใช่ช้อนนะมันไม่ใช่ช้อนมันไม่ใช่ช้อนนะ แล้วก็เอาถ้วยมายกขึ้นมาแล้วก็ แบบนี้เลยแบบให้ได้ยินเสียงน้ำฟูดฟูดฟูดเข้าแบบนี้ครับเฮ้ยแล้วคิดดูว่ามันตกใจทุกคนดูมันแบบตกใจแบบเบื้อบางคนเรานี่ตกใจแบบอันนี้ธรรมดาคนไทยธรรมดาใจแบบนิดนึงอ๋อไม่เคยมาสายอ๋อ ประมาณนี้คนญี่ปุ่นคือธรรมดา เอ๊ะโซเดสกามันเป็นประมาณนี้เลยเว้ยเพื่อนๆผมก็ตกใจสำหรับ acting คนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากมันใหญ่จริงๆคือไม่มีอะไรใหญ่เท่าแบบ acting คนญี่ปุ่นแล้วแล้วก็มันก็มาถามคำถามต่อไปเลยคำถามที่3มันถามว่าได้อะไรจากการฝึกงานซึ่งผมจะบอกให้เลยว่าผมต้องด้นสดไงแล้วก็มีไอ้คนแรกมันตอบเลยคนแรกยกมือแบบผมได้มิตรภาพครับนี่แบบภูมิใจเลยกูฝึกงานกูได้มิตรภาพคนที่2ปุ๊บผมได้เงินแล้วผมมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นครับนี่แบบโอเคนะอันนี้แบบก็ธรรมดามีเงินแล้วมีความรับผิดชอบมากขึ้นไอ้คนดีเรายกมือครับปั๊บปั๊บมาแบบนี้ไอ้คนดีผมมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นโอ้โหมีเพิ่มขึ้นมาปุ๊บมีความตรงต่อเวลารักษาเวลาแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานคือสุดยอดมากก็ถึงที่ผมก็ยกปั๊บผมตอบไปเลยตอนนั้นคิดสดคิดอะไรไม่ออกครับผมก็ได้แต่ประสบการณ์จริงที่เจอมานะครับผมว่าเราได้อะไรที่เราได้ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวผมก็ตอบไปแบบไม่อยากไม่อายใครเลยผมบอกว่าผมช่วยตัวเองช่วยตัวเองไม่ใช่ช่วยแบบนี้นะไม่ใช่ช่วยแบบนี้เว้ยเพื่อนอย่าไปคิดแบบนั้นสิถ้าช่วยแบบนี้นะคือไม่ต้องไปฝึกงานหรือว่าไม่ต้องไปทำงานที่ไหนผมก็ช่วยได้และทีนี้เนี่ยมันเป็นช่วยแบบว่าเราได้ออกมาจากครอบครัวใช่ไหมเรามาได้มาใช้ชีวิตคนเดียวลองดูในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับอะไรแบบนี้นะแล้วเขาก็วงชื่อผมให้ผมก็แอบดูนะแอบดูไป วงชื่อโอ้ ผมรู้สึกว่าโอ้ตอนนั้นตั๋วเครื่องบินกูมาละ กูได้บินแล้วตอบแค่นี้ได้ไปแล้วญี่ปุ่นนึกว่าจบแค่นี้ลองไปดูปุ๊บโอ้โหเรียงมาหกมีทุกคนวงกลม คำถามสุดท้ายคือเป็นฟรีสไตล์คุณมีอะไรอยากถามผมไหมอะไรประมาณนี้ไอ้คนแรกไม่ตอบไอ้คนที่สองถามครับคนที่สองแม่งถามเลยว่าอยู่ญี่ปุ่นมี robot ไหมคนญี่ปุ่นก็ ให้แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าทำไมอ๋อผมเขียนโปรแกรม robot ได้สามารถจับนั่นจับนี่มาวางได้โอ้ยเหี้ยแม่งเก่งจริงว่ะมึงทำงานที่ไทยก็ได้นะมึงเก่งนะไม่ต้องไปเป็นคู่แข่งกูหรอกผมพูดในความคิดผมนะไม่ต้องไปเป็นคู่แข่งกูหรอกมึงเก่งเกินแล้วทีนี้เว้ยมาถึงที่ไอ้คนดีต่อโอ้ยผมชอบความคิดมากๆเลยไอ้คนดีนี่อยู่ที่ญี่ปุ่นมีสระไหมครับ ขนาดคนไทยยังงงสระคืออะไรมันเป็นสระก็คือเป็นแอ่งน้ำนะครับผมที่เราขุดขึ้นมานะครับไปเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะครับผมแล้วล่ามก็ถามมันว่าทำไมเหรอชอบตกปลาเหรอแบบนี้เหรอไม่ใช่ตกปลาในห้องน้ำนะ แล้วเจ้านายเสือกชอบด้วยว่าชอบตกปลาทีนี้และทีนี้มันก็ดันถามคำถามโดยไม่รู้เรื่องก็คือผมสามารถเอาแหไปหว่านปลาที่นั่นได้ไหมครับเอาแหน่ะแหเข้าใจแหไหมแบบ แบบนี้หว่านแบบนี้นะแล้วก็สาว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 ขึ้นมาแล้วก็ซิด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  คนญี่ปุ่นคืองงมากนะก็คือต้องอธิบายคำว่าแหให้คนญี่ปุ่นฟังให้ล่ามฟังแล้วก็ล่ามก็ต้องแปลให้คนญี่ปุ่นฟังคนญี่ปุ่นบอก no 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 คนญี่ปุ่นบอกว่ามันจะไปทำลายระบบนิเวศครับมันจะไปทำลายระบบนิเวศแบบหนองน้ำหนองอะไรนั่นเขาเลยไม่อยากให้ทำเว้ยแล้วเขาก็แบบผ่านมาถึงผมผมก็ต้องถามถ้าผมไม่ถามคือผมจะไม่มีความสนใจในการไปทำงานญี่ปุ่นเลยผมก็เลยถามแค่อย่างง่ายๆก็คือถ้าได้ไปทำงานกับเขาจริงๆแล้วผมก็อยากรู้ว่าหอพักน่ะไกลจากโรงงานไหมแต่เขาไม่บอกเป็นกิโลนะเขาจะบอกกลับคืนมาเป็นนาทีเขาจะบอกว่าจากหอพักไปโรงงาน15นาทีก็ไม่นานผมคิดว่าไม่นานนะส่วนตัว และทีนี้ผมก็เลยถามว่าซุปเปอร์ล่ะซื้อผักซื้อเนื้อซื้อไข่อะไรแบบนี้นะกี่กิโลเขาก็บอกว่า5นาทีถึงใกล้หอพักมากโอ้ผมก็โอ้โหตื่นเต้นเอาจริงมันพูดถูกนะคือเอาจริงๆนะผมได้มาแล้วคือ15นาทีก็จริงเว้ยขาไปคือมันเป็นโนนแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นโนนแบบเห็นภาพไหมคือเป็นโนนแบบนี้แล้วก็เป็นทางตรงแล้วก็เป็นโนนลงอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ลงไปบางที่ก็สูงสูงบางที่ก็ต่ำต่ำแล้วทีนี้เว้ยตอนไป15ครับตอนกลับบวกไปอีก25นะครับผมบางโนนนะครับผมต้องแบบจูงจักรยานขึ้นจูงแบบเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาน่ะจูงแบบนี้จกตาผมมากเลยนะครับผม และนี่ก็คือประสบการณ์ที่ผมสัมภาษณ์งานมานะครับผมจะบอกเคล็ดลับเลยว่าการสัมภาษณ์งานอย่างที่หนึ่งก็คือนะครับผมอย่างที่หนึ่งก็คือเราต้องหาข้อมูลของงานที่เราจะสัมภาษณ์นะครับเราต้องรู้ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับงานที่เราจะสัมภาษณ์ไม่ว่างานจะเป็นเกี่ยวกับระบบอะไรระบบทำงานเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับนั่นเกี่ยวกับนี่นะครับผมเราต้องแบบศึกษาให้ดีสองนะครับผมคือการแบบมองตาครับอย่างที่ผมนี่ผมสัมภาษณ์ใช่ไหมผมไม่ได้มองตาเขานะผมมองหัวล้านนะครับอะไรก็ได้ที่อยู่ใบหน้าเขาปากคิ้วหูจมูกอะไรแต่ผมมองหัวล้านเพราะว่าแกหัวล้านนะครับและอย่างที่สามก็คือนะครับผมอย่าตอแหลมากเกินไปนะครับผมเอาจริงเราก็ควรแบบกึ่งจริงกึ่งตอแหลบ้างไม่ควรแบบตอแหลแบบผมไม่เคยมาสายเลยนะครับผมได้เชื่อไหมครับว่าไอ้คนดีน่ะมันไม่ติดรอบสุดท้ายครับผมเพราะว่ามันจะไปหว่านแหนี่มันไม่ติดเพราะมันจะไปหว่านแหเนี่ยผมคิดว่านะมันตอบดีหมดมันไม่ได้ไปเพราะว่ามันไปหว่านแหเนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะสัมภาษณ์งานก็อย่าลืมเอามาปรับใช้ในการสัมภาษณ์งานนะครับคนที่แบบจะสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์เรียนอะไร ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำไปลองดูก็ได้นะครับ ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันอะไรแบบนี้นะคือมันเป็นเคล็ดลับของผมทั้งนั้นแหละเอาไปลองดู แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบาย